ไข่ดาวกรอบๆรังสรรค์ขึ้นข้างบน
ไข่ดาวคนละลูกเนาะ
ครับ
ข้าวลูกใหญ่นะหมอลูกเล็กนะ
ได้
เริ่มหิวข้าวแล้วนะคะคุณแม่ค่ะ
ได้ค่ะ
วันนี้จะทำอะไรให้กินดี
วันนี้พ่อให้โอกาสแม่ได้มาผมใหม่บ้างได้ไหม
ฮะ อย่างนี้แหละธรรมชาติดิ
คราวที่แล้วพ่อคือเหมือนปลุกแม่มาจาก ภวังค์แล้วก็คือผมเผมผมเผ้าก็น่าเกลียด
หิวแล้วว่า
อ่าอ่าอ่ากะเพราไก่คลุก
เอาไก่คุกนะ
เนี่ยเนี่ย
ว้าว
บ้านเราเป็นกะเพราแดงนะจ๊ะ
กะเพราพุงยื่น <laughs> นี่มันเป็นกางเกงคนท้องเนาะ
ใช่กางเกงคนท้องคราวที่แล้วคนก็เข้าใจว่าหม่ามีใส่กางเกงรัดไม่ใช่นะคะทุกคนคือถ้ามันมีความอย่างเงี้ยแล้วปีนขึ้นมาถึงเนี่ยมันคือกางเกงคนท้องซึ่งมันสบายมาก
โอเค ไม่ได้รัดขนาดนั้น
แม่กดมาจาก Shopee ร้อยกว่าบาท
อ๋อ
ส่วนนี้คือเสื้อเยอะทีวี
ชช็อปเก่ง
นี่คือผ้านิ่มมากนะถ้าใครที่ได้ล็อตนี้ไปนะ คือดีมากแล้วก็ได้ร่วมทำบุญด้วยเพราะว่าเราไปสร้างพระ
เยี่ยมเก็บกะเพรา
อ่าเปิดไฟแล้วพ่อแม่คุณพ่อตัดกะเพราแล้วจ้า คุณพ่อไอ้ไม้ไอ้ไม้ไผ่ที่มันอยู่ตรงจักรแลคุณพ่อนั่นมันไม้ไผ่ทำอะไรนะ
ไม่ทราบ
อ้าว คุณพ่อย้ายไหม
อุ้ยกะเพรากำลังงามเลยอ่ะ
ก็ฝนมันตกหลายวัน
กะเพราบับ งามเวอร์มากๆ ไปครับวันนี้คุณแม่เข้าครัวอีกแล้ว
นี่ทำกินง่ายๆสองคนตายายอีกแล้ว
โอ้ยตายายเลยเหรอ
วิหมูแดงลูก ไข่ดาวสองครับ
กรอบกรอบ ทำไมวันนี้เลือกใช้ไก่อ่ะ
ก็สลับไงเมื่อกลางวันเรากินหมูไปแล้ว
อ๋อมื้อเย็นก็เลยเป็นไก่
ใช่
น้ำมันหอย
ใช่ค่ะง่ายๆแล้วหอย
แล้วตามด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ
ตามด้วย
น้ำปลา แล้วก็อะไรครับ
ซีอิ๊วดำ
โอ้ซีอิ๊วดำ
หวานนิดหน่อยเพื่อสีสันที่สวยงามแต่ไม่ใส่เยอะ
แล้วก็อะไรครับ
แล้วก็
แล้วก็
ต้องตัดด้วยน้ำตาล
นี่มีคนถามมาเยอะมาก
เฮ้ยขายดีมากเลยอะคลิปที่แล้วอะ
น้ำตาล พร้าวดีออร์แกนิกของพวกเรานะครับทำกินกันเองแล้วก็ขายนิดหน่อย ใน
กินเองขายนิดหน่อยเหรอ
ใช่
ขายเราขายเราขายใน Shopee นี่แหละ
เออ
ขายมันง่ายซื้อใน Shopee อ่ะ
คลิปที่แล้วก็คนมาสั่งซื้อน้ำตาลเยอะมากขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะเพราะมันเป็นน้ำตาลดอกมะพร้าวนะคะออร์แกนิกชนิดผงแล้วก็เรามีตาออร์แกนิกรับรองนะคะเป็นแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยที่เป็นน้ำตาลมะพร้าว
หอมมาก
แม่กินมาก่อนที่แม่จะท้องเพราะว่าแม่ต้องลดน้ำตาลแล้วแม่ก็อยากได้อะไรที่เป็นธรรมชาติแต่ออร์แกนิกแม่ก็สรรหาของแม่มาเอง
มันดียังไงอะน้ำตาลมะพร้าวดีอะ
ค่าจี ไอ มันต่ำนะคะแล้วก็ความหวานมันไม่ได้หวานจัดมากแล้วก็มีความหอมของธรรมชาติแล้วก็มีความออร์แกนิกไม่ฟอกขาวไง
อืม
ดังนั้นคนที่รักสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยต้องการหลีกเลี่ยง <coughs> ความที่แบบค่า จี ไอ สูงซึ่งก็แบบว่า เอ่อไม่เหมาะสำหรับคนที่แบบเหมือนต้องการลดน้ำตาลอะไรเงี้ยคนที่คุมน้ำหนักก็ทานได้นะเพราะว่าความหวานมันน้อยมาก
นะฮะ คือที่แม่เขาทำให้น้ำตาลนี้ออกมาเพราะว่าทำให้พ่อเลยนะครับเพราะว่าพ่อกินหวานมากอันนี้ก็จะแบบดีต่อสุขภาพนิดนึงเนาะ
อืม มันก็จะกลมกล่อมเลย
นี่ อ่ะใครสนใจนะครับก็แอดพร้าวดีไทยแลนด์หรือว่าซื้อใน Shopee ก็ได้
มาแล้วนะมาแล้วนะ ไก่เยอะมากข้าวน้อย
โอ้ย ข้าวแค่นี้เหรอ
ก็ที่รักบอกว่าพอแล้วอะ
อ๋อเรากินกันแค่สองคนเนาะ
ใช่เยอะแล้วนะพอเอาออกมาเป็นสองจานอะบั่มเข้าไป
โอ้โห
ใส่เยอะๆกะเพรามีประโยชน์
อื้อหือ
เดี๋ยวมันก็ยวบค่ะ กะเพราแดงด้วยนะกะเพราแดง
อุ้ยตกข้างเตา
ยาไม่เอา
เก็บทิ้งจ้ะ
โอเค
เฮ้ยนี่มันผัดใบกะเพราแล้ว
หนูเดี๋ยวมันยวบนะมันก็แทบจะแบบ
มันก็แทบจะหายไปเลยนะ
มองไม่เห็นเลยใช่อันนี้มัน
โอ้ยมาแล้ว อื้อหือ กะเพราไก่คลุกนะครับฝีมือคุณแม่จุ๋ย เน้นใบกะเพราเยอะๆ
เนี่ยพอมันยุบก็มองแบบแทบไม่รู้แล้วเนี่ย
เออน้อยไปเลยนะ
ใช่
นี่จานนี้เขากินคนเดียวก็ได้อะเนี่ย
คุณพ่อไปคุณพ่อคุณพ่อลดความอ้วน ไข่ดาวกรอบๆรังสรรค์ขึ้นข้างบน
ไข่ดาวคนละลูกเนาะ
ครับ
ข้าวลูกใหญ่นะหมอลูกเล็กนะ
ได้
โอเคกิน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  เรียบร้อยขอบคุณครับข้าวกะเพราคลุกครับ กินให้อร่อยเลยครับ
โอเค
อุ้ยมีแตงด้วยแดงทำแตงให้ด้วยนะครับ
ง่ายๆแล้วครับครัวง่าย
ครัวง่ายๆของเราอุ้ยไข่แดงแตก
ๆอุ้ยจ้ากินได้ไหมอะแบบไม่สุกอะ
ได้ได้กินได้
แลกกันได้นะ
มันชิว
อืม อุ้ยไข่แดงแตก เหมือนกัน
ๆอืม
เนี่ยพอใส่กะเพราประมาณนี้พอตักไปทุกคำมันได้กะเพรามันไง มันเป็นสมุนไพรไง ใช่ไหม
หอมมาก
อืม อืมทุกคน มันเป็นกับข้าวง่ายๆแต่ดีมาก
ทุกคนครับ ทานข้าวกันครับ
หรือเพราะเราโหยเพราะเราไปเกาหลีมา เราโหยอาหารไทยป่ะ
อืม
อืมตอนไปเกาหลีก็คืออยากกะเพรามาก
ไปที่ไหนก็คืออยากอาหารไทยหมด
อืม
บ๊ายบาย
เดี๋ยวแม่ให้พี่กัดพาวดีไว้นะจ๊ะ เพราะว่า คนซื้อเยอะมากแม่ดีใจ ว่าคนหันมารักสุขภาพ แล้วหันมาทานอะไรที่มันแบบว่าดีกับร่างกาย